สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีช่วงตอนเย็นๆนะครับบ่าย 4 โมงกว่า 5 โมงนะครับ ก็เลิกจาก ขายน้ำนะครับเลิกจากขายน้ำในเทศบาลมาวันนี้นะครับก็ยังไม่ได้ไปขายในโรงเรียนนะครับ ก็เลยลองพาเจ้ามดดำนะครับออกมาอีกนะครับวันนี้นะครับ มาแถวๆซอยบุญช่วยนะครับผม หมายนี้นะครับผมเคยมานะครับก็ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนประมาณกลางๆปีนะครับผม ก็มากับอาจารย์คูณนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองดูนะครับนานแล้วไม่ได้มานะครับผมข้างหลังผมนี่เป็น ค่ายวิภาวดีนะครับพี่น้องครับ แล้ว บรรยากาศดีนะครับแถวๆนี้นะครับตอนเย็นนกเยอะนะครับผม เดี๋ยวก็จะลงเจ้ามดดำนะครับแถวๆเนี่ยแถวบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตัดหญ้านิดนึงนะครับผมก็กรรไกรตัดหญ้านะครับแล้วเราของผมนะครับถ้าหญ้ารกแบบนี้นะครับถ้าหญ้าแบบนี้นะครับผมจะใช้กรรไกรนะครับพี่น้องครับผมไม่ถอนหญ้านะครับ จะถอนเฉพาะที่ นกยืนนะครับที่นกต่อยืนนะครับผมเพราะว่านกผมมันชอบเล่น หญ้านะครับเล่นหญ้าเล่นกิ่งไม้อะไรแบบนี้นะครับ จะถอนเฉพาะที่นกยืนนะครับแล้วก็ จะตัดก็ใช้กรรไกรตัด ตรงที่ปักครุนนะครับพี่น้องครับ กรรไกรตัดเพื่อที่จะพลางครุนด้วยนะครับพี่น้องครับถ้าเรา ถอนหญ้าเตียนๆนะครับ มันจะทำให้นกมันเห็นครุนง่ายนะครับพี่น้องครับ ครับไปครับเดี๋ยวผมจะตัดหญ้าแล้วก็ ให้พี่น้องดูนะครับตรงที่ผมจะ ตั้งนกนะครับผม ไปครับพี่น้องครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องครับผมได้ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับก็ไม่ได้ถ่ายดูนะครับตอนตัด นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ใช้พื้นที่ประมาณนี้นะครับของผมจะใช้พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ จะอาจจะกว้างหน่อยหนึ่งข้างหลังนี้คือผมจะตั้งกล้องนะครับพี่น้องครับจะตั้ง เป็นดงหญ้าแล้วก็ตัดช่องไว้นะครับเผื่อไม่ให้หญ้ามาบังกล้องนะครับผม แล้วก็ถัดไปก็จะปักนกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับการปักนกของผมก็คือผมจะตั้งกรงต่อกรงปลาต่อนะครับ กรงปลาต่อตั้งนะครับแล้วก็ ผมจะปัก ระหว่างตรงกลางกรงนะครับเรากะประมาณว่าเป็น ตรงกลางกรงนะครับก็จะใช้ตรงนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นที่ปักครุนนะครับเห็นไหมครับผมจะตัดหญ้านะครับ ผมจะตัดหญ้านะครับผมจะไม่ถอนให้เตียนนะครับไม่เตียนโล่งนะครับตรงนู้นเตียนโดยธรรมชาตินะครับผมก็จะปักขึ้น ในบริเวณ ที่มันเป็นหญ้านะครับพี่น้องครับ ตรงนู้นมันจะเป็น มันเตียนเองโดยธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ลมพัดไปทางนู้นนะครับพี่น้องครับเห็นทิศทางลมไหมครับ เห็นทิศทางลมไหมครับลมพัดไปทางนู้นนะครับส่วนของผมนะครับ ลมพัดไปทางนั้นแล้วก็ผมจะตั้งนกทางนี้นะครับ ตั้งนกทางนี้แล้วก็ปักครุนตั้งนกตามลมนะครับพี่น้องครับแล้วก็ปักครุนโต้ลมนะครับของผม สูตรของผมนะครับแล้วนกลงมันจะไม่ลงหาไม่โดนตัวนกเราไม่ลงในวงไม่ลงในวงนะครับพี่น้องครับ มันถึงจะลงมันก็ลง ข้างหน้านะครับมันจะไม่ เพราะแรงลมพานก นะครับนกมันกะจังหวะให้มันลงตรง หลังนกเราพอดีนะครับพี่น้องครับมันจะลงมาตีแต่ว่าแรงลมพานะครับแรงลมพามันจะพาไปตก ข้างหน้าใส่ครุนพอดีนะครับหรือว่า ตกเลยขึ้นไปแล้วนกก็เดินเข้ามานะครับพี่น้องครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลงนกกันนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้ามดดำนะครับพี่น้องครับไปครับผม ไป ไปดูไป เร็ว ไป เร็ว ไป ไป ดูไป ดำลูกมันดำ ดำ มาลูกมา ดำมันดุนะครับพี่นะครับ มันจะไปตีไปลูกไป เรียบร้อยนะครับเจ้ามดดำใช้เวลา ไม่นานนะครับพี่น้องครับ ยังมีอีกตัวนะครับพี่น้องครับ เก็บนกก่อนนะครับ ดินแข็งครับพี่น้องครับ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับพี่น้องครับผมได้ยินเสียงนะครับ เป็นนกเสียงใหญ่ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นกุกเดียวนะครับพี่น้องครับกุกเดียวเสียงใหญ่ มีสองตัวเสียงเล็กกุกเดียวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ กุกเดียวเสียงใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูเชลยกันนะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นเชลยเสียงใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องครับ ลายสนับปีกสวยนะครับ นี่นะครับ ลายสนับปีกสวยแล้วก็ ลายคอสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องครับนี่ เสียงใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นนกคารมนะครับ คารมนะครับตัวนี้นะครับผมเคยได้ยินนะครับ เป็นนกกุกเดียวเสียงใหญ่นะครับ หางก็สวยนะครับนี่ ครุนนะครับ ครุนหมานเมียบจมของอาจารย์พิสารนะครับ ติดนิ้วเดียวนะครับพี่น้องครับติดนิ้วนะครับ โอเคนะครับ สุดยอดครับ สนใจติดต่อได้ที่ช่อง YouTube นะครับ พิสารนกเขาใหญ่แดนขุนเขานะครับสำหรับครุนหมานเมียบ่จมนะครับ ของอาจารย์พิสารนะครับผม ติดต่อได้นะครับพี่น้องครับติดต่อไปได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับ ครับเชลยสวยๆนะครับนี่ครับขนเชลยเยอะแยะเลยนะครับขนเชลยเต็มหลังนะครับ แล้วก็ บัวสวยๆหางสวยๆนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มาก นี่นะครับเชลยสวยๆ กับเจ้ามดดำนะครับ ครับเจ้ามดดำแล้วก็ครุนหมานเมียหมดจมของอาจารย์พิสารนะครับผม เก็บเชลยได้อีกแล้วนะครับในวันที่2นะครับวันนี้นะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาวันที่1ก็1แต้มวันที่2ก็1แต้มนะครับ เจ้ามดดำนะครับยังคงหมานต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ